ครับสวัสดีครับนี่เชิญใช่ไหมครับ วันนี้ก็ ช่างแมวลุยสวนแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมาปลูก ตะไคร้ขาวนะครับด้วยแกบด้วย มูลสัตว์นะครับหรือปุ๋ยคอกนั่นเองมูลขี้วัวนะครับ แล้วก็แกบนะครับ แกบนี่ก็ขนมา2รถนะครับ ปิกอัพ เพื่อจะเอามาหมักต้นทุเรียน หมักย้ายต้นทุเรียนด้วยแล้วก็ปลูกอย่างอื่นด้วยนะครับ ปลูกหลายอย่างปลูกผักปลูก ต้นไม้หลายๆชนิดนะครับ มะม่วง กระท้อนอะไรต่างๆ โอเค หนึ่งถังนะครับ ปุ๋ยคอกถังปุ๋ยคอกตักไปแล้ว ข้อดีก็คือ เรามีแล้วก็ใส่แปลงผักนะแกบ ที่ขนมา ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ แล้วไปเอาปุ๋ยคอกนะครับเรามีโรงงาน ผลิตปุ๋ย เป็นของเราเองนะครับ ที่สวน เป็นวัวของพ่อกับแม่นะครับ ปุ๋ยคอกเก่านะครับ ตะไคร้ก็ปลูกไว้นะครับ ไคร้ขาว นี่นะครับโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับของช่างแมว และครอบครัวนะครับ วัว5ตัว ยังไงต้องมาย้ายต้นมะม่วงอีก โอเคปุ๋ยคอกอยู่นี่ ปุ๋ยคอกเก่านะครับ ก็มีปลูกบางส่วนฮะกันเนาะไอ้น้ำไหลเร็วนะครับ ชะลอน้ำนะครับกัน เป็นร่องน้ำ หน้าดินพังนั่นเองนะครับ โอเคนี่นะ ปลูกตามร่องน้ำไหลนะครับจากเนินนะครับ เป็น ตะไคร้ชะลอน้ำนะครับชะลอน้ำ ไม่ให้หน้าดินพังนะครับมันไหลเร็วเกินไป เนี่ยจะเป็นร่องลึกนะครับถ้าไม่ปลูก จะมาเลยปลูกนะครับตะไคร้ ขุดตามร่องละ ขุดได้เกือบครึ่งแล้วล่ะ โอเค ใช้จอบนี่ขุดนะครับ ระยะก็ประมาณ1 เมตร นะครับที่มาเว้นไว้ก็นี่ใส่แกบ 1 กำมือนะครับ แล้วก็มูลวัว1 กำมือ เดี๋ยวช่างแมวไปเอามูลวัวกัน นะครับขุดเนี่ยร่องถึงนู่นนะครับ จนถึงถนนนะครับปัญหา ดูปัญหาก่อนแล้วกัน นี่นะครับร่องมันจะลึกลงเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ทำอะไร ดูนะร่องลึก นี่ลึก50 เซนได้นะครับเนี่ย น้ำมันไหลเร็วเกินไปนะครับ ปลูกตะไคร้ในร่องน้ำเพื่อ ชะลอนะครับ แต่มันต้องใส่ปุ๋ยให้เขาด้วย ปุ๋ยคอกนี่แหละเนี่ย ไม่งั้นมันจะลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ และปัญหาก็คือดินเนี่ยจะไปถมถนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างล่างดินก็จะไหลมานี่นะฮะ ตามร่องที่เราไถยกร่องไว้นะครับ ที่จะปลูกทุเรียนนะฮะ ปลูกกล้วยไว้อยู่นะครับ แล้วก็จะลงทุเรียนอีกทีนะครับ เนี่ยปัญหา ดินทราย ก็จะไหลลงมาถมถนนตรงนี้นะฮะที่เป็น ทางลูกรังไหลไปโน้นไปกองกันอยู่ตรงโน้นนะ เนี่ยจะโดนน้ำฝนเซาะลงมา เหมือนกันนะฮะน้องแมวก็เหมือนกันที่สวน ปัญหาก็เลยแก้ ปลูกง่ายสุดก็คือตะไคร้แล้วครับ รากเขาจะลึก ทนทานแรงน้ำได้นะครับ เนี่ยครับไม่งั้นร่องจะลึกเรื่อยๆนะครับถ้าปลูกมันก็ น้ำไหลได้ช้าก็จะ หน้าดินก็จะไม่พังนะฮะไม่งั้นเนี่ยร่อง ก็จะลึกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตอนนี้เท่าที่มองเนี่ย50 เซนได้เนี่ยดู ช่างแมวลงไปยืนนะนี่ระดับเข่านะตอนนี้ เสมอระดับเข่าแล้วตอนนี้ร่อง ไม่ทำถ้าไม่ทำนี่ ลึกกว่านี้แน่นะครับ ก็เป็นทางถนน ก็ต้องทำนะครับถ้าไม่ทำก็ ใช้จอบขุดนะครับ ระยะ เนี่ยต้องใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะครับ แกบเก่านะครับปุ๋ยคอกเก่านะครับ โอเค ตอนนี้ปุ๋ยคอกแกบนะครับ แล้วก็ตะไคร้ขาวนะครับ ปลูกไว้แล้วประมาณ1 ปีหรือ2 ปีนะปีกว่าๆปีละ ปุ๋ยคอกก็ใส่อย่างละกำ กองละกำนะ ไอ้หลุมละกำ ใส่นิดเดียวนะฮะตะไคร้ก็ ใช้มีดตัดมาพร้าวตัดมาฮะก็นี่ ปลูกหลุมละ2 อันนะฮะ นี่เลยนะครับ ง่ายๆ เอียงเข้าไปที่หน้าไอ้พื้นดินอันนี้ ลากก็ลงนี่ แล้วก็มือโกยเลยนะครับ แล้วก็เหยียบเท้าเหยียบเลย เหยียบให้แน่น เพราะว่ากันหน้าดินพังนะครับ กันปุ๋ยฝนตกมาน้ำจะไหล ปุ๋ยคอกกับแกบเราไปหมดนะครับ เหยียบไว้นะครับ เผื่อตะไคร้เราจะไปด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเค ก็บางทีก็ต้องแก้ไปตามสถานการณ์นะครับ ถ้าไม่แก้มันดินก็จะหมดไปนะครับ หน้าดินเราจะหายไป ไหลลงลำห้วยลำคลอง ไปถมถนนอีกนะครับ โอเคปลูกหน้าฝน ก็ไม่ต้องรดน้ำอะไรนะครับ เพราะดินมันชุ่มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวฝนก็ตกมาใส่ แทบไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับเพราะ ต้นพันธุ์ตะไคร้ก็ของเราปลูกไว้เองนะครับ ปุ๋ยคอกเราก็มี อาจจะ แกบหน่อยนะครับลงทุนแกบนิดนึง ต้องเหยียบให้แน่นนะครับตรงนี้ โอเค ใช้จอบขุดอีกกัน วิธีแก้ช่างแมวนะครับ ปลูกชิดไปนู่นครับ เดี๋ยวเขาแตกหนอมาก็จะ ชะลอน้ำนะครับ ทำเป็นเหมือนฝายชะลอน้ำนะพูดง่าย โอเคนี่ก็ขุด มือเดียวมันก็สะดวกนะครับ โอเค ก็ประมาณ1 เมตรนะฮะ ลองสั่นหน่อยนะขออภัย มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งขุด ก็จะลำบากหน่อย โอเค อย่างนี้นะครับ ส่วนมากก็แล้วแต่ถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกก่อนก็ได้ครับ หรือแกบก่อนก็ได้ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ กำมือเดียวพอนะครับ ปลูกก็ประมาณ100 เมตรได้อยู่ อย่างละกำครับ โอเคต่อไปก็ตะไคร้ เป็นแนวทางนะเผื่อใครจะแก้ไขที่สวนของท่านนะครับ มีแมวทำแก้ที่สวนช่างแมวเองก่อน สวนของพ่อกับแม่นะครับ ลูกมีหน้าที่พัฒนานะครับ <laughs> ลงทุนและพัฒนาให้ดีขึ้น หรือว่าจะแย่ลงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงขอให้ได้ทำไว้ก่อนนะครับ แต่ทำแล้วน่าจะดีนะครับ ทำแล้วมันต้องดีขึ้นนะครับ ดีกว่าเรา ไม่ลงมือทำอะไรเลยนะครับแล้วปล่อยทิ้งผ่านไป มันก็กระไรอยู่ ขอให้ลงมือทำก่อน ดีไม่ดี ว่ากันอีกที แต่ทำแล้วก็ต้องดีครับเพราะเราได้ลงมือทำ ด้วยสองมือเราเองนะครับ ไม่ได้พึ่งพาใครนะครับ ทำเองผิดเองแก้ไขเอง โอเค เอาละประมาณนี้แหละ แมวก็ขุดต่อไปทางโน้นนะครับ โอเคอันนี้ก็ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะลงต้นทุเรียนอีกที มีร่มแล้วครับ แล้วแดดมา แล้วต้นทุเรียนแตกใบอ่อนก็มี ร่มต้นกล้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ช่วงนี้ช่างแมวก็ลุยสวนนะครับ รักษาโควิด แล้วก็ พักฟื้นร่างกายก่อนสักเดือน2เดือนกันนะครับ ยังไม่อยากไปต่อสู้กับโควิดนะฮะช่วงนี้ ยังไงก็สู้กันต่อไปครับโควิดคงจะอยู่กับเราอีกนานนะครับ สู้ๆครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ